Toilet Multiverse สามสิบ กับ สามสิบเอ็ด ความจริงผมก็จะถ่ายตั้งแต่ สามสิบ แล้วแหละครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าผมยังไม่ได้โทรศัพท์มาตั้งนาน แล้วก็คิดว่า เอ้ย สามสิบเอ็ดเลยดีกว่าแล้วค่อยทำ ก็ว่าคลิปนี้วันนี้น่าจะมีทั้งหมด สาม คลิปนะครับ หรือไม่ก็อาจจะมีมากกว่านั้นนะครับ ก็เอาว่าไปเริ่มดูกันเลยดีกว่า ผมด้วยแบบสามสิบเอ็ดโดน spoil ไปแล้วหนึ่งทีอ่ะ อ่า อันนี้หลังจากดูแมนนะไม่ต่อได้เปิดได้มาแล้ว ไปที่ S S ตัติกนะ อันนี้ครับตอนใหม่ละ มาตอนใหม่ละ ไม่รู้นะครับว่าท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงผมเปล่านะฮะ อุ้ย ปล่อยตัว เอ้า ทำอะไรอ่ะ เย้ เฮ้ย เราฝูงซอมบี้ มันกำลังมา เอ้ย วิ่งหนีมาได้ โอ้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  อ่ะ third person แล้วครับ เขาบอกว่าใครอยากจะได้เวอร์ชันไหนระหว่าง first person กับ third person นะฮะ แล้วก็ผมว่า third person มันเยอะมาก ก็ เป็นมุมมองแบบนี้นะครับ ตั้งแต่ตอนที่สามเป็นต้นไปนะ โอ้ยอย่างนี้พี่ ต่อยครับ ครับกระทืบโอ้เอือ ไงต่อครับ อ่าแพนซิกแมนมาแล้ว โอ้ยคนเดียวนะนี่มันนี่มันหมาหมูนี่หว่าแล้วดิวแมนมาด้วย โอ้พระเจ้า จะสู้ไงแดดพี่ อ่า มาแล้ว อ๋อเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยอุ้ยปาระเบิดปังปังเลย ดิวแมนอ่ะ นี่จุ๊บเข้าปากเลยว่าแล้วเออระเบิดคาปากครับ อันเนี้ย เอ้าแจกกล้วยเฉย แจกกล้วยแจกกล้วยอ่าเรียบร้อยครับมีฉากแจกกล้วยเลย อ่ะอ่ะคุณจีบซับซ้อนขนาด กล้วย อุ้ยอะไรวะ อ้าวเรียบร้อยโดนว้าหมีเลยเรียบร้อยโดนบีบ มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ เฮ้ยเก็บไว้ก่อนแล้วกัน อุ้ยเหลี่ยมเอาแฟลชไดรฟ์อันอื่นมาใช้ครับมาใส่ครับ เรียบร้อยโอ้เหลี่ยมนี่ว่าพี่คิโตะเหลี่ยมว่ะ นี่ครับเดฟนั่นเองครับไอ้น้องอันผมเคยเห็นโดน spoil มาเต็มที่ครับ อ้าวมันคือเดฟเหรอ อ้าวอ้าวอ้าว ไม่น่ารอดนะครับ มีพี่พี่เขาโดนฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยชึกเออ พี่เขาโดนฉีดยาเฮ้ย เออโดนผ่าตัดมิติมานั่นแหละ ช่วยก่อนเลยเออ อ่ะเอาโดนต่อย ไอ้คนเอ้ยหนีไปเร็วๆเข้า
Run away quickly.
อ่ะเอา อืมการต่อยกันยับยับเลยมึง จ้าจ้าจ้า เฮ้ยไปไหนอ่ะอ๋ออะไรวะแกอยู่ไหนวะ โอ้มานี่สิจ้าไอ้หนูอ่ะเฮือโดนต่อย damage เฮือ ดิวกับเขา อ้าวแย่แล้วไงว้า โอ้โหสัตว์หน้า ว้าวพัง ตึ้งต่อยต่อยใครวะ เฮ้ยต่อยต่อยต่อยตัวเองก่อนไม่ได้ต่อยหัวหน้า อ่าเรียบร้อยโดนจับโอ้ยโดนดูดวิญญาณเอ้ยอะไรอะ จัดการเลยพี่ เออพี่คิริโตะจัดการเลย อย่าสูญเสียดาบนั่น
Don't lose your sword.
ว้าเฮ้ยอะไรวะ เอาหนีก่อนก็ได้วะ เอ้ยโอ้ยอย่างเท่ว่ะ เออตามมาแล้วไอ้น้อง เจ้าจ้าหลบได้ว่ะเจ้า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 เออโอ้โหจะฟัน เออ หนีไปได้ครับเออ ไม่ถึงไม่ทัน เจ้า ตัว อือนี่มัน จักรวาลมัลติเวิร์สนายคิดยังไงเกี่ยวกับรัสเซีย
What do you think's going on over there in Russia?
ฉันไม่รู้ว่า
I don't know.
ฉันคิดว่าพวกเขาจะชนะ
We better be winning.
แกเป็นใครวะ เนี่ย
Who are you?
อ๋อ เฮ้ยจักรวาลอะไรวะเนี่ย จักรวาลโดดหมดซอมโบหรือเปล่า ฮะ บาร์บี้บาร์บี้เกิร์ลเหรอ อาชูราซูเปอร์ แอบ เมื่อกี้เหมือนเห็นมีเสียแค่เทลเลยอ้าวตัดเลยพี่ตัดเลย เอ้า แป๊บนะแป๊บนะผมผมขอดูมัน ไม่ใช่ว่ะ แต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรเจ๋งว่ะ first third person ที่แบบโคตรเท่อะ เดี๋ยวหาหาจังหวะทำหน้าปกคลิปแป๊บ โดนดูดวิญญาณนั่นเนี่ยอย่างเท่เลย ผมไม่รู้ว่าผมจะเอาหน้าปกคลิปอันไหนดีอะมีแต่อันนี้เท่อย่างนั้นเลยไม่น่าทำสองตอนเลยแต่ก็ว่าน่าจะ เร็วๆนี้แหละมั้ง หมายถึงหมายถึงคิดปกได้เร็วๆนี้นะ หวังว่า เออก็ถือว่าตอนนี้เป็นตอนที่เจ๋งเหมือนกันนะครับสองตอนนี้น่ะ เกิดการอาละวาดกันขึ้นระหว่างเออเออจักรวาลอื่นนะฮะ
What do you think's going on over there in Russia? I don't
แกเป็นใครอ่ะ
Who are you?
ผมคงต้องเอาหน้าปกที่เป็นหน้าปกอื่นนะไม่ใช่พี่คิริโตะเออ เพราะหน้าปกพี่คิ คิริโตะก็น่าจะตัวเดฟอะ อ่าโอเคเอาหน้าปกลงนะ ก็ว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ผมต้องไปทำคลิปอื่นต่อแล้วความจริงอาจจะสามสองด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่าผมไม่อยากโดน spoil อีกแล้วก็เลยมาทำให้ก่อนเลยแล้วกันก็สำหรับวันนี้นะครับไปก่อนเลยครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าว่าแต่ไททันฝั่งสปีกเกอร์แมนอันตัวใหม่นี่มันหายไปไหนวะนะเออไม่ไม่รู้อะไปก่อนนะครับบ๊ายบาย